ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ ແລະ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບກຸ້ງເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ແລະ ມື້ນີ້ເນາະ ກຸ້ງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງ ຫຼື ໄປຮູ້ຈັກກ່ຽວກັບລົດໄຟຂອງປະເທດໄທ ເຊິ່ງວ່າຖ້າເວົ້າເຖິງລົດໄຟເນາະ ຖ້າວ່າພູມິພາກອາຊຽນນີ້ກໍຕ້ອງຍົກໃຫ້ປະເທດໄທ ເພາະວ່າຫຍັງ? ຍ້ອນວ່າສັງເກດຈາກກຸງເທບມະຫານະຄອນຈະມີລົດໄຟຟ້າເນາະ ຄວບຄຸມທຸກແບບພື້ນທີ່ທຸກເຂດໃນກຸງເທບເລີຍ ແລະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງພັດທະນາລະບົບຂອງລົດໄຟຄວາມໄວສູງເນາະ ຈາກໄທມາຈີນ ເຊິ່ງວ່າເພິ່ນໄດ້ພັດທະນາລະບົບເອງ ສ້າງເອງ ຜະລິດເອງເນາະ ແລ້ວຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຕ້ອງມີການພັດທະນາລະບົບອີກຢ່າງໜຶ່ງ ນັ້ນກໍຄືເລັ່ງຜະລິດລົດໄຟນຳໃຊ້ເອງ ເພື່ອລົດການນຳເຂົ້າຈາກຕ່າງປະເທດ ແລະ ເລື່ອງນີ້ກໍຄືຕ່າງຊາດເນາະໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ ເພິ່ນສາມາດຜະລິດລົດໄຟໄດ້ເອງ ນຳໃຊ້ໄດ້ເອງ ແລະ ສາມາດຜະລິດສົ່ງອອກໄດ້ນຳເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂ່າວນີ້ກໍເປັນອີກຂ່າວໜຶ່ງທີ່ວ່າໜ້າສົນໃຈ ແລະ ເລື່ອງລາວຈະເປັນແນວໃດນັ້ນ ໃນມື້ນີ້ເນາະ ກຸ້ງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງເລື່ອງລາວນີ້ນຳກັນເນາະ.
วันนี้จะคุยกันเรื่องของการพัฒนาระบบรางในประเทศไทยนะครับ ก็ทั้งรถไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูง ทั้งรถไฟฟ้า เป็นสิ่งที่เราพยายามทำมาโดยตลอดต่อเนื่อง แล้วก็ต้องพยายามพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองให้ได้มากที่สุด ลดการพึ่งพาด้วย วันนี้จะคุยเรื่องนี้กันตลอดทั้งรายการนะครับ เริ่มต้นพาคุณผู้ชมไปดูกันก่อน อย่างที่เราทราบกันดีว่าประเทศไทยเราพยายามพัฒนาระบบรางเป็นเวลาต่อเนื่องมาแล้วหลายปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง รถไฟฟ้า หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงอย่างสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง องค์การมหาชนใช้ชื่อย่อว่า สทร เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคมครับ จัดทำแผนยุทธศาสตร์ที่ทำด้านเทคโนโลยีระบบรางของประเทศไทย ในแผนนี้จะมีการกำหนดเป้าหมายเอาไว้ว่าเราจะผลิตรถไฟผ่านกระบวนการผลิตในประเทศให้ได้ 50 คันภายใน 3 ปีต่อจากนี้ หรือเกิดขึ้นภายในปี 2570 โดยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล DMU และก็เพิ่มเทคโนโลยีระบบไฮบริดเข้าไปด้วย และก็คาดการณ์ว่าภายในปี 2569 เราจะสามารถผลิตรถต้นแบบออกมาเป็นคันแรก หมายถึงรถไฟต้นแบบนะครับ อันนี้จะช่วยลดต้นทุนการนำเข้าจากต่างประเทศได้ประมาณร้อยละ 20 ก็เท่ากับว่าจะเหลือต้นทุนคงที่อยู่ที่ประมาณร้อยละ 80 หลังจากนั้นก็จะค่อยๆ ปรับลดต้นทุนลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปแตะอยู่ที่ครึ่งหนึ่งคือประมาณร้อยละ 50 ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นภายในเร็วๆ นี้ เพราะว่าต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะ แต่ในอนาคตครับ ก็อาจจะมีผู้ให้บริการเดินรถไฟเพิ่มมากขึ้น นอกเหนือไปจากการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือ รฟท. ตอนนี้ก็ใกล้จะมีร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง ปีพุทธศักราชออกมาด้วยเหมือนกันนะครับ
ซึ่งในประเทศไทยในส่วนของการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเนี่ยในเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชม อาจจะทำให้ทั้งหมดเป็นรถไฟความเร็วสูงไม่ได้ทั้งหมดนะคะ อาจจะต้องมีการค่อยๆพัฒนาไปทีละเฟส อาจจะเริ่มมีโครงการนำร่องก่อน เนื่องจากมันเป็นโครงการที่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลค่ะ ในระยะแรกๆนะคะ อาจจะพัฒนาเป็นรถไฟที่มีความเร็วธรรมดา แต่จะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยที่สุด จนในที่สุดนะคะ ก็ค่อยๆพัฒนาไปจนกลายเป็นรถไฟความเร็วสูง เพราะว่าถือเป็นทิศทางใหญ่สำคัญมากๆเหมือนกันของประเทศนะคะ ใช้งบประมาณมากก็เลยต้องมีโครงการนำร่องก่อน ขณะนี้ได้จัดทำแผนงบประมาณ แล้วก็เตรียมที่จะเสนอเข้ารับการพิจารณาค่ะ จากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสสช.แล้วนะคะ จากนั้นก็จะถูกนำเสนอไปยังสำนักงบประมาณ คณะอนุกรรมาธิการศึกษาการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไปค่ะ โดยในส่วนของการผลิตรถไฟตามแผนงานดังกล่าวนะคะ ก็จะเน้นเรื่องของการใช้กระบวนการภายในประเทศให้ได้มากที่สุดค่ะ ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งในมุมของการใช้ชิ้นส่วนเทคโนโลยี ผ่านการทดสอบให้ได้มาตรฐานสูงสุด จากเดิมที่เราต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งหลักๆค่ะถ้าเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกัน เรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น หรือแม้แต่ยุโรปเอง ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณ 140 ถึง 150 ล้านบาทต่อคัน ซึ่งมันก็แพงอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราทำทุกอย่างในประเทศได้มากที่สุด มันก็จะเท่ากับว่าเป็นการทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจมากที่สุดเช่นกัน อย่างน้อยก็สามารถลดต้นทุนด้านการนำเข้าได้ถึงประมาณ20%ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือบรรดาผู้ประกอบการและก็แรงงานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์กำลังได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนผ่านจากยุคของรถที่เป็นรถสันดาปใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงไปสู่รถไฟฟ้าหรือว่ารถ EV นะครับการสร้างอุตสาหกรรมระบบรางโดยที่อาศัยเทคโนโลยีที่เป็นของคนไทยก็เชื่อว่าจะสามารถเข้ามาแก้ปัญหาผลกระทบเชิงเศรษฐกิจและสังคมได้อีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันและอุตสาหกรรมนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีครับทำให้ผู้ประกอบการก็ถ้าหากว่าไม่ใช้ประโยชน์จากความสามารถที่มีในการพัฒนาร่วมกันธุรกิจก็อาจจะประสบปัญหาถึงขนาดอาจจะต้องล้มหายตายจากไปก็ได้ในขณะที่ประชาชนเองก็ได้ประโยชน์จากการใช้บริการรถไฟ ที่มีคุณภาพในอนาคตได้มาตรฐานในด้านความปลอดภัยห้องน้ำสะอาดเดินทางได้สะดวกแตกต่างไปจากเดิมรวมถึงสามารถส่งเสริมและก็สนับสนุนธุรกิจโลจิสติกไปได้ด้วยในตัวครับ
ซึ่งหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโครงการนี้โดยตรงก็คือกระทรวงคมนาคมนะคะก่อนหน้านี้ก็ได้พยายามเดินทางไปศึกษาโมเดลการผลิตรถไฟในประเทศต้นแบบที่เขาทำเรื่องนี้ก่อนเราแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะล่าสุดคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะคุณผู้ชมเดินทางไปประชุมแล้วก็หารือร่วมกันกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และโครงสร้างพื้นฐานของตุรกีนะคะ รวมไปถึงทาง CEO ของบริษัทที่ชื่อว่าทูราซาร์ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานของตุรกีค่ะ ไปเยี่ยมชมด้วยในส่วนของการออกแบบการผลิต แล้วก็แนวทางเรื่องการถ่ายทอดทางเทคโนโลยีการผลิตรถไฟภายในประเทศนะคะ
กลับมาที่ประเทศไทยครับ ด้วยนโยบายของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรที่ต้องการเน้นให้มีการจัดทำโครงการขนาดใหญ่หรือว่าเมกะโปรเจกต์เพื่อจะเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยให้มากขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบรางครับหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลอย่างกระทรวงคมนาคมก็เลยมีนโยบายให้การขนส่งทางรางเป็นการขนส่งทางหลักของประเทศไทยในอนาคตต้องการจะให้ต้นทุนของการขนส่งโลจิสติกต่างๆถูกลงนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรวมทั้งกำชับให้ทางสำนักงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางหรือสทร.เป็นแกนหลักในการทำงานร่วมกันกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ด้วย ทางกระทรวงการอุตสาหกรรมอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับก็นำเอาความรู้แนวทางการดำเนินการที่เรียนรู้มาจากทางตุรกีไปดำเนินการให้เกิดการผลิตหัวรถจักรและก็รถไฟขึ้นในประเทศไทยเพื่อจะทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศให้ได้โดยเร็วครับเพื่อให้การพัฒนาการบริการขนส่งทางรางของประเทศไทยยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลและก็ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยครับ
ซึ่งปัจจุบันกระทรวงคมนาคมในฐานะผู้รับผิดชอบหลักนะคะ ก็กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาทั้งรถไฟทางคู่ ทั้งรถไฟความเร็วสูง ตลอดจนรถไฟฟ้าตามชานเมืองต่างๆ เพื่อทำให้การบริการด้านการคมนาคมขนส่งมันสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลด้วย เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยเราวาง positioning ตัวเองให้เป็นเหมือนศูนย์กลางนะคะ ด้านการขนส่ง แล้วก็โลจิสติกระดับภูมิภาค คือด้วยเหตุผลดังกล่าวค่ะทำให้ปัจจุบันในแง่มุมของความต้องการอย่างกรณีของหัวรถจักรเนี่ยเราต้องการเป็นอย่างมากนะคะ เราต้องผลักดันให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถที่มากขึ้นในการออกแบบแล้วก็ผลิตรถไฟด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ต้องเป็นรถไฟที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วย เป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วยนะคะ ต้นทุนการผลิตเป็นเรื่องสำคัญ การบำรุงรักษาก็ต้องอาศัยเรื่ององค์ความรู้แล้วก็เทคโนโลยี แล้วก็ถ้าเราทำแบบนี้ได้แน่นอนว่า ในแง่การเปรียบเทียบต้นทุนมันย่อมถูกกว่าการนำเข้ารถไฟจากต่างประเทศ แล้วเราสามารถผลิตให้ตรงกับความต้องการของทางรฟท.ได้ สามารถรองรับการผลิตตามคำสั่งซื้อทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศด้วย ซึ่งคุณสุริยะก็มองว่าจริง ๆ ประเทศไทยของเราเนี่ยเราเป็นศูนย์กลางเรื่องของการผลิตรถยนต์อยู่แล้วมาแต่ไหนแต่ไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรามีศักยภาพในการผลิตสูงค่ะ เรามีความพร้อมด้านวัตถุดิบ เรามีแรงงานที่มีฝีมือ เรามีประสบการณ์ในการผลิตชิ้นส่วน แล้วก็อะไหล่ในอุตสาหกรรมระบบราง ฉะนั้นแล้วถ้ามีการจัดตั้งในแง่ของโรงงานผลิตรถไฟขึ้นในประเทศไทย นี่จะกลายเป็นธุรกิจใหม่นะคะ ที่จะสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย รวมถึงการพัฒนาผู้ผลิตชิ้นส่วน แล้วก็อะไหล่รถไฟภายในประเทศด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของการปรับเปลี่ยนพัฒนาและการสร้างผู้ผลิตชิ้นส่วน และก็อะไหล่รถยนต์ของไทยที่เข้มแข็งมาสู่อุตสาหกรรมรางเนี่ยแล้วก็สร้าง supply chain ของอุตสาหกรรมไทยได้ทั้งระบบการใช้ local content จากผู้ผลิตของไทยเอง ก็จะเป็นส่วนช่วยสร้างเศรษฐกิจ New S Curve ใหม่ให้กับประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ແລະກໍຈົບໄປແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ, ນັ້ນກໍເປັນອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວທີ່ກຸ້ງເອົາມາຕ້ອນມາຝາກທ່ານຜູ້ຊົມໃນມື້ນີ້, ເປັນອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວທີ່ໜ້າສົນໃຈເລີຍທີດຽວ. ແລະທ່ານຜູ້ຊົມມີຄຳຄິດເຫັນແນວໃດກ່ຽວກັບເລື່ອງລາວດັ່ງກ່າວນີ້, ກ່ຽວກັບລົດໄຟນີ້ເນາະ, ກໍສາມາດຄອມເມັນມາໂອ້ມາລົມແລກປ່ຽນຄຳຄິດຄຳເຫັນກັນໄດ້ເດີ້. ແລະມື້ນີ້ຕ້ອງຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ, ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ກົດໄລກົດແຊ ແລະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກຸ້ງມາໂດຍຕະຫຼອດ. ແລະມື້ນີ້ຕ້ອງລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນເດີ້. ເຈີກັນໃໝ່ມື້ໜ້າ. ສຳລັບມື້ນີ້ ສະບາຍດີ.